Welcome to the All Thailand Golf Tour Podcast. Insidegolf, In Focus, in association with Singha Corporation.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ All Thailand Golf Tour Podcast และนี่คือรายการ In Focus In Focus ใน episode นี้ได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนักกีฬาที่ถือว่าฮอตที่สุดสำหรับกอล์ฟเมืองไทยตอนนี้ แต่ว่าที่พูดคุยวันนี้เพราะว่าเพิ่งขึ้นเป็นหมายเลขหนึ่งของ Ladies European Tour ด้วยทั้งคะแนนสะสม Race to Costa del Sol ทั้งอันดับเงินรางวัลรวม แล้วก็ในฐานะคะแนนสะสม Rookie of the Year แน่นอนครับ ไม่ใช่ใครอื่น น้องจีนอาฒยา ฐิติกุล น้องจีนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หนึ่ง
อย่างแรกคือยินดีด้วยนะครับ กับการขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งในทั้ง3ประเภทเลย
ขอบคุณมากค่ะ
คิดไหมว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ เพราะว่า 5 รายการเองนะ ผมไม่เคยเห็นไม่ว่าทัวร์ไหนอะไรยังไงเล่น 5 รายการขึ้นมาเป็นเบอร์1 3 แคทเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่วงการกอล์ฟต้องจดจำอะครับ
ค่ะก็มันก็ถามว่าเร็วไหมมันก็ใช่ค่ะก็ค่อนข้างเร็วก็แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้แบบโฟกัสอะไรตรงนั้นมากสักเท่าไหร่เพราะว่าจีนก็แข่งจีนแข่ง week นี้เป็น week ที่สี่
อือฮึ
ติดต่อกันแล้วจีนก็โฟกัส week ต่อ week อยู่ดีค่ะ
ครับ
ไม่ได้แบบเฮ้ย week นี้ต้องแบบแชมป์เพื่อที่แบบเอาคะแนนไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือตั้งใจทำแต่ละวีคให้มันดีที่สุดอะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าพอมาถึงตรงจุดนี้แล้วมันแบบแต่ละวีคสนามก็ไม่เหมือนกันร่างกายก็ตื่นมาในแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันแล้วก็คือเราก็แบบพอวีคนี้วีคที่เราตีดีวีคนี้มันก็ไม่ใช่ว่าวีคนี้เราจะตีดีไปด้วยมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง
อืมใช่เปลี่ยนเมืองเปลี่ยนสนามบรรยากาศก็เปลี่ยนไป
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เอาจากแมตช์ที่แล้วก่อน อารามโคทีมซีรีส์ลอนดอนมันเป็นรูปแบบใหม่ที่หลายคนไม่คุ้น ผมเชื่อว่าน้องจีนก็อาจจะไม่คุ้นแต่จริงๆแล้วจีนได้อะไรจากการเล่นแมตช์นี้บ้างครับ
เออจริงๆอารามโก้นี่มีมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะแต่ว่าปีที่แล้วอะจีนไม่ได้ไปปีนี้ก็เป็นครั้งแรกของจีนที่ได้ลงเล่นอารามโก้ทีมซีรีส์ก็ตอนแรกก็เอาถึงทีมก่อนนะคะแรกก็แบบงงว่าแบบเฮ้ยเราจะเลือกยังไงเราจะจับยังไงอะไรเงี้ยตอนแรกก็กังวลอยู่ว่าจะเลือกใครหรือจับยังไงอะไรเงี้ยเพราะจริงจริงๆก็ใครใครก็ได้ใครใครก็ได้อะไรเงี้ยเพราะจีนเชื่อว่าทุกคนก็มีฝีมือและศักยภาพในตัวของตัวเองอยู่แล้วก็พอได้เลือกพอได้ทีมก็โอเคก็โอเคค่ะแล้วก็
ใช่ครับ ครับ
ส่วนบุคคลนะพวกก็ดีดีนะคะที่รู้สึกว่า คือไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าคือเราออกกับทีมค่ะเราไม่ได้ออกกับทีมอื่นเลยเราออกกับทีมเราอย่างเดียว4 คน
อือหืออือหือ
ก็สนุกไปอีกแบบค่ะ
ทีนี้เนี่ยในการเลือกน้องจีนบอกมันมีทั้ง เลือกสมาชิกแล้วก็ต้องสุ่มเลือกสมาชิกไอตอนที่เลือกอ่ะ ทำไมถึงเลือก คนนี้
เขาตอนแรกจริงเอาจริงๆคนที่อยู่ในใจมีแบบเยอะเยอะมากค่ะ
อือหือ
เยอะแล้วคือพอไปถึง ไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าเรื่องมันขั้นตอนเป็นไงคือขั้นตอนเรื่องมันคือแบบ กัปตัน30 กว่าคนน่ะค่ะมาประชุมเหมือนแบบมายืนหน้าเวทีอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบสุ่มว่าใครได้เบอร์ไหนที่จะเลือกลำดับที่จะเลือกค่ะ
อ่าโอเคแล้วน้องจีนได้ลำดับที่เท่าไหร่ครับ
จริงก็ได้ลำดับ11ค่ะ11
อ๋อเพราะฉะนั้นคือเบอร์แรกๆเขาก็เลือกเบอร์ตัวที่เขาคิดว่าเจ๋งๆไปก่อน
ใช่บางคนใช่ใช่คือบางคนก็แบบเลือกคนที่อยู่ในใจเราก็โดนเลือกไปแล้ว คนที่นู่นนี่ก็โดนเลือกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่เลือกคนนี้เพราะว่าตอน ดูวีคที่ผ่านมาคืออย่างทิปสปอร์ตเนี่ยค่ะเขาก็ขึ้นมา
อือหือ
แมตช์ที่แล้วสนามเนี่ยเขา ก็ยังโอเคผ่านตัดตัวอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะลอนดอน แต่จริงๆแล้วก็ พอหนูเห็นลูกสั้นของเขาไงค่ะ
อือหืออือหือ
ลูกสั้นตอนแบบชีฟตอนซ้อมอะชีฟเห็นชีฟดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคเลือกมา
อืมอืม โอเคก็เป็นเหตุผลแล้วก็เป็นความท้าทายของ format แบบนี้นะครับ จริงๆแล้วในเกมของอารามโคเนี่ยพอมันเป็นทีมเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับทีมซะทีเดียวเนอะเพราะว่าสมาชิกไม่สามารถ ให้คำแนะนำอะไรกันได้เลยในการเล่น
ใช่ค่ะ <laughs> ก็คุยกันอยู่ว่ามันแบบรู้สึกแบบแปลกๆว่าเออทีมแต่เราก็ยังต้องสู้กันเอง
อ่าใช่
แล้วเราก็ปรึกษาอะไรกันไม่ได้เลยอะไรอย่างงี้
ในฐานะกัปตันทีมเนี่ยพอจบวันแต่ละวันเนี่ยมีคุยกับทีมไหมครับเพราะว่าสาวน้อยอายุ18นี่มากลายเป็นกัปตันทีมกับอีก3คนที่อายุมากกว่าทั้งนั้นเลย
ก็ไม่จริงๆไม่ได้จบรอบมาก็ไม่ได้คุยอะไรก็ เออเหมือน คือหนูก็ไม่อยากจะแบบ เออจินว่าจินไอ้นี่ให้กำลังใจอย่างเดียวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบคุยว่าแบบเฮ้ย
อ่าฮะ
you ต้อง make นะหลุมนี้หลุมนี้หลุมนี้หรือวางแผนเพราะจินรู้ว่าทุกคนมีแผนในตัวเองอยู่แล้วในการเล่นแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ นี่มันเป็นครั้งแรกกับซีรีส์แรก อันต่อไปเนี่ยเป็นโซโตกรันเด้คิดว่า มีอะไรที่เราเรียนรู้แล้วต้องปรับเปลี่ยนอะไรไหมครับสำหรับรูปแบบแบบนี้
อันนั้น ของซีรีส์ต่อไปซีรีส์ที่2จีนน่าจะ drop ค่ะ
อืมอืม
ไม่น่าจะได้เล่นน่าจะเป็น week off ของจีนเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ฟินแลนด์แล้วเดี๋ยว เข้าเอเรียฝรั่งเศสแล้วก็ ISPS มันก็จะ6 week ติดเลยก็ ซึ่งอันนั้นเป็นจะหลัง ISPS ซึ่ง จีนว่ามันน่าจะหนักไปสำหรับจีนเพราะว่าหลัง แมตช์สเปนทีมนั้นจีนก็มีอีก 2-3 แมตช์ที่รออยู่ค่ะจีนก็เลยเลือก drop อันนั้นไป
อืมโอเคเพราะฉะนั้นก็คือค่อนข้างแน่แหละว่า ซีรีส์ที่สองน้องจีจะไม่เล่นแน่
ใช่ค่ะแต่นิวยอร์กก็น่าจะไปอยู่ค่ะซีรีส์3
ๆอ่าฮะ ทำไมเล่นถี่นักล่ะครับมามีคนฝากถามผมมาเหมือนกันก็เป็นห่วงว่าโหตั้งแต่ฝรั่งเศสสวีเดนเช็กฮอลแลนด์อังกฤษนี่ไปต่อฟินแลนด์อีก
จริงๆต้องบอกว่าคือเราไม่ได้ plan กันว่าเราจะเล่นถี่ขนาดนี้ค่ะเพราะว่าตอนแรก rank จีนยังไม่ได้เข้าไปเล่นใน Evian หรือว่า AIG อะค่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่าพอคือแมตช์ที่จะชี้ชะตาชีวิตจีนว่าจะได้เล่นไม่ได้เล่นก็คือแมตช์ที่เช็คค่ะ
อ่าโอเค แล้วเผอิญเช็คจบเป็นแชมป์ด้วย
พอจีน ใช่ จบแชมป์พอจบแชมป์ปุ๊บ ก็ได้เข้า Evian ได้เข้า AIG ได้เข้าหมดเลยมันก็เลยตารางมันก็เลยแน่นขึ้นตอนแรกจีนจะ drop week นี้
อือหือ
จะ drop week นี้แต่พอว่าพอเห็น week หน้าเป็นฝรั่งเศสจีนก็เลยแบบ เอางั้นหนูอยาก โมเมนตัมตอนนี้มันกำลังดีอะค่ะ
ครับ
หนูก็อยากให้ keep going ต่อไปแล้วก็เดี๋ยวเราไป drop ฝรั่งเศสแล้วเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าแมตช์ช่วงนี้ที่มันถี่มันเป็นแค่ช่วงนี้เฉยๆอะค่ะ
อือหือ
พอหลังจากประมาณเดือน2เดือนเนี่ยจะไม่ค่อยมีแล้ว
อืม
ช่วงนี้ไม่ใช่แค่จีนที่เล่นบ่อยแต่ว่าทุกคนก็คือเล่นแบบถี่กันมาหมดเลยเหมือนกันสมาชิกใน LVT อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ พอเล่นถี่แบบนี้เนี่ย มันมีเกมตรงไหนที่คิดว่ามันมีเพี้ยนไปไหมหรือมันต้องปรับเปลี่ยนอะไรยังไงดูแลเกมตัวเองยังไงบ้างนะครับ
ก็ตอนนี้ถ้าถามว่าเกม ตอนนี้จินว่ากำลังโอเคอยู่ค่ะยังไม่ได้มีเพี้ยนมีอะไรแต่ว่าถ้าถึงมีเราก็คงจะ ถึงมีแล้วเป็นปัญหาหนักจริงๆจีนกับทีมก็คงจะแบบ โอเคงั้นเราตัดสินใจแบบ drop week นี้ไปแล้วเราไป work ไปทำอะไรดีกว่าแต่ ตอนนี้พอมันยังไม่มีเราก็เลยโอเค แต่ละอย่างก็ไปต่อแล้วจริงไม่ได้ พอแข่ง 4-5 week จริงไม่ได้ซ้อมแบบหลังจากแข่งไม่ได้ซ้อมเยอะขนาดนั้นนะคะก็แบบ save ร่างกายไว้บ้างอะไรเงี้ยไม่ได้ออกรอบแบบปกติมีofficial
อือหือ
2วันจากที่เมื่อก่อนที่ไม่ได้แข่งเยอะก็คือ 18 18 หรือ 18 9 เดี๋ยวนี้ก็อาจจะเป็นแบบ 18 วันเดียววันซ้อมอย่างเดียวหรือว่าไม่ก็9
ครับ
9 อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ดูหลายๆอย่างให้มันเข้ากับร่างกายด้วยเข้ากับเกมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ สมมุตินะครับเพราะว่าช่วงหลังจากเนี้ยมันจะมีทั้งเอวิยองมีทั้ง Scottish Open มี AIG ที่เป็น รายการเมเจอร์แล้วก็ co-sanction กับ LPGA Tour ด้วยเกิดชนะขึ้นมาล่ะ จะไป L เลยไหมหรือว่าจะ keep making history ที่ Ladies European Tour ต่อ เคยคิดไว้บ้างไหม
อันนั้นต้อง ไม่เคยนะคะ
<laughs>
ไม่ได้นี่เลยแต่ว่าจริงๆถ้าจริงจริงว่า LPGA มันเป็นความฝันของนักกอล์ฟหลายๆคน
อือหือ
แบบนักกอล์ฟหญิงทุกๆคนอยู่แล้วจริงก็คงอยากจะเข้าไปเล่น
อือหืออือหือ
ถ้าได้แชมป์จริงๆก็คงไปเล่นแต่ว่าก็ต้องดูสถานการณ์ทั้งสองทัวร์อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อือหือ
คือถ้า อย่าง L แบบมี ช่วงที่ไปเล่นพวก Asian Spring แล้วจริงไม่ได้แบบ category ไม่ได้หรืออะไรไม่ได้อาจจะเล่นใน LT บ้างก็ได้มันก็ต้องดูสถานการณ์ต่อไปอะค่ะ
อืม
ถ้าได้จริงๆนะ
อือหือ โอเคก็ต้องมาพิจารณากันต่อแต่ความฝันสูงสุดก็คือ LPGA Tour นั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
ครับทีนี้เนี่ยพอพูดถึงLET เนี่ย จากที่เห็นใน Aramco เนี่ยมันจะเห็นอะไรแปลกๆหลายอย่างใน LET ยกตัวอย่างเช่นแมตช์นี้เนี่ยให้ใช้กล้องวัดระยะได้ด้วย อันนี้คือปกติ LET เป็นอย่างนี้มาทุกแมตช์เลยหรือเปล่าครับ
ใช่ ไม่ค่ะจะเป็นบางแมตช์ค่ะมีบ้างบางแมตช์ในแมตช์ที่ไม่ใช่ทีมมีบ้างแต่ว่าน้อยอะค่ะ
อือหือ
แต่จริงๆต้องบอกว่า LVT มันเป็นทัวร์ที่แบบเราสามารถกฎหรืออะไรต่างๆสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเพราะว่าจริงว่าด้วยความที่ ทัวร์กับผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบโอเคกันคือมันลดหย่อนผ่อนอะไรกันได้เช่น LVT ส่วนใหญ่อะคือผู้เล่นก็สามารถลากตีเองได้
อืม
ถูกไหมคะแต่ LPGA ก็คือทำไม่ได้เลย
อือหืออือหือ
แล้วทีก็จะมีกฎต่างๆหลายอย่างมาที่ซึ่งจริงว่าโอเคมันบางทีมันกระทันหันบ้างบางทีมันไอ้นู่นไอ้นี่บ้างมันทำให้เราแบบได้ประสบการณ์เยอะ เพราะว่า LPGA เขาจะ strict มาเลยว่าแบบโอเคมันเริ่มแข่งวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์นะแต่ทีบางแมตช์ก็คือแข่งตั้งแต่วันพุธ
อ่าฮะ
จบวันเสาร์อะไรเงี้ยค่ะมันเป็นประสบการณ์ที่เรา ได้แล้วเราเรียนรู้กับทัวร์ LT มากกว่ามันเป็นทัวร์ที่แบบเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
อ่าฮะอ่าฮะจริงๆจะว่ามัน flexible ยืดหยุ่นสำหรับนักกอล์ฟก็ได้เนอะ
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้เนี่ย พอพูดถึงเรื่องที่มันเปลี่ยนแปลงมีอะไรหลายใหม่ๆหลายๆอย่างเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับนักกีฬาใน Ladies European Tour เนี่ยเขามีการตรวจ ระวังเรื่องโควิดอะไรกันยังไงผมได้ยินมาเหมือนกับว่า ก็ตรวจกันไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมครับ
ตรวจกันทุก week ค่ะ <laughs> ต้องบอกทุก week ที่แข่งก็มีแล้วก็มัน มีพวก health check ซึ่งมันก็จะมี เราก็ต้องทำกรอกฟอร์ม health check ทุกวัน เพราะว่าถ้าไม่กรอกก็เข้าสนามไม่ได้ ถ้าเขาตรวจนะคะ
อืม
แล้วก็ มีแบบตรวจสำหรับ test โควิดเนี่ย เราจะมี test เข้า bubble อะค่ะ เพราะว่าเขาจะทำเป็น bubble อยู่แล้ว
อือหือ
เข้า bubble บางทีมี midweek ก็คือกลางสัปดาห์
อ่าฮะ
แล้วก็คือบางแล้วก็ exit test ก็คือออกไป
อืมคือมีต้นมีกลางมีปลาย
ก็ดู ใช่ week หนึ่งก็ประมาณ บางที่ก็สาม
ครับ
บางที่ก็สองแล้วแต่ week มันไม่ได้ตายตัวแต่ว่าแน่ๆต้องสองแน่ๆค่ะ
ทีนี้เนี่ย
ก็คือเหมือนเข้าแล้วก็ออก
ที่เขาตรวจนี่เขาตรวจไงครับคือ swab test คือจิ้มจมูกอย่างเดียวเลยป่ะครับ หรือว่าเป็นการป้ายจากกระพุ้งแก้ม
ไม่ค่ะแล้ว ส่วนใหญ่ mid week จะเป็น lateral flow ก็คือเราตรวจเองค่ะ
อืม
เราตรวจเอง แต่ว่าพวก exit กับพวกตอนเข้าจะเป็น PCR test
อือหือ
มากกว่า
ผ่านไป5 สัปดาห์จมูกไม่พังกันเหรอครับ
ชินแล้วค่ะ ตอนนี้จริงว่าเราชินแล้วเราก็เริ่มเดาว่าแบบแต่ละประเทศประเทศไหนเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้เนี่ย
ประเทศไหนแบบดูโหดโหดที่สุด
เขาทำอย่างนี้กับทั้งนักกีฬาแคดดี้แล้วก็สตาฟโค้ชของนักกีฬาหมดเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะทำอย่างนี้กับทุกคนเลย เพราะว่ามันเหมือนพวกที่อยู่ใน bubble นะคะ
อืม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 
แต่อยู่นอก bubble พวก volunteer หรืออะไรจริงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะตรงนั้น
แต่ว่าพวกนอก bubble นั่นคือมันไม่ได้มีส่วนไหนที่เข้ามาใช้พื้นที่หรือว่าสัมผัสกับนักกีฬาอยู่แล้วอะถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อือหือ เราเหลือเวลาอีกช่วงสั้นๆ ฝากอะไรถึงแฟนๆกอล์ฟชาวไทยเพราะมีคนเชียร์เยอะมากจริงๆ ผม ระหว่างบรรยายอารามโคไปเนี่ยไม่เคยต้องพิมพ์อะไรเยอะขนาดนี้มาก่อนเพราะมีแต่คนเชียร์น้องจีนเยอะมากๆ
ค่ะก็โห ก่อนอื่นเราต้องขอบคุณมากกว่าค่ะ เพราะว่า ก็รู้ว่าจริงแข่งที่นี่เวลาที่ไทยก็ไม่ตรงกัน แล้วทุกคนก็ยอมนอนดึกมากที่จะเชียร์ในแต่ละวันนะคะ ก็ขอบคุณไม่ใช่แค่จีนหรอกจีนว่าทุกคนก็เชียร์นักกอล์ฟไทยทุกคนเหมือนกันที่อยู่ทั้ง LET LPGA PGA หรือ European Tour ของผู้ชายนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ พวกเราก็ เชื่อว่ากำลังใจมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักกอล์ฟอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ฝาก ติดตามผลงานของพวกเราต่อไปนะคะ พวกเราก็เนี่ยแหละ นักกอล์ฟไทยในต่างแดนก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอยู่แล้วเพื่อคนไทยค่ะ
โอเค ได้เลยครับงั้นก็ต้องขอบคุณน้องจีนอาฒยา ฐิติกุล นักกอล์ฟหมายเลข1ของ Ladies European Tour ณวันนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ท่านผู้ฟังครับนั่นคือน้องจีนอาฒยา ฐิติกุลนะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราใน Podcast ผมเชื่อว่า มีจังหวะเหมาะๆดีๆฝากคำถามไว้เราอาจจะได้คุยกับน้องจีนหลังจากนี้อีกสักพักหนึ่งครับให้น้องมุ่งมั่นกับการแข่งขันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ต่อไปนะครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับวันนี้ InFocus ลาไปก่อนสวัสดีครับ